เรามาดูข้อดีของบริษัทเกี่ยวก้อย เน็ตเวิร์ค แอนด์ ซัพพลาย 1. มีรายได้โดยไม่ต้องลงทุน 2. ประกันอุบัติเหตุฟรี 100,000 บาท 3. มาก่อนมาหลังแซงกันได้ 4. รับประกันสินค้า 5. ตำแหน่งสะสมได้ไม่จำกัดระยะเวลา 6. ไม่รักษายอด 7. ช่วยเหลือกันได้ 8. เราเป็นเจ้าของโรงงานผลิตเอง 9. ตำแหน่งขึ้นแล้วไม่ตก 10. มีทีมงานสนับสนุน 11. รายได้ไม่มีขีดจำกัด 12. บริษัทมั่นคง 13. สินค้ามีคุณภาพราคายุติธรรม 14. แผนการตลาดลงทุนน้อยได้ง่ายได้จริงได้เร็ว 15. กลยุทธ์โปรเจกต์ 123 พิชิตเงินล้าน 16. มีเงินเดือน 17. มีการท้ายอดสำหรับผู้นำ 18. มีโปรท่องเที่ยว 19. รางวัลชีวิต 20. ยุติธรรม 21. On sale ยอดขาย 5% ทั่วโลก 22. เป็นมรดกตกทอด วันนี้บริษัทเกี่ยวก้อย เน็ตเวิร์ค แอนด์ ซัพพลาย เรามีข้อดีถึง 22 ข้อ วันนี้มันอยู่ที่ท่านว่าท่านจะเลือกร่วมธุรกิจกับเราจะเลือกแบบไหนดี